นี่คือเกมที่มีชื่อว่า Imaginytes อันนี้เป็น tutorial ก่อนอันดับแรกก็คือเราต้องใช้การ์ดเนี่ยต่อสู้เพื่อที่จะไปถึงตรงนู้นให้ได้ประมาณนี้ประมาณนี้ไปลงไปลงไปในพื้นที่นี้แล้วก็นี่เราต้องคอยดักมันมันจะเป็นแบบเอ่อ tower defense อะไอฝั่งนี้คือมันจะบุกไปในฝั่งของเราอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยไอตัวนี้มันก็จะคอยเดินทางในสีเหลืองนี่คือของเรานะสีม่วงนี่คือที่ที่แบบ monster มันออกมาเนี่ยเราต้องคอยดักดักไม่ให้พวก monster เข้าเฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวนี้มันไม่โจมตีอะโอเคผมลืมกดวางโอ้โห เอาใหม่เอาใหม่โอ้โหหลุดไปเลยตัวหนึ่งเอาใหม่นี่ผมดักเออเราต้องดักเราต้องดักไกลๆฮะมันต้องมีช่องให้เขาเดินด้วยตรงนี้วางไม่ได้ตรงนี้วางได้โอ้ใช้เวลาสร้างนอกจากต้องวางแล้วมันใช้เวลาในการสร้างด้วยนะแป๊บหนึ่งแล้วเราไม่สามารถวางแบบขวางทางไม่ให้เขาเดินได้ด้วยนะโอ้โหดูระยะโจมตีเขาละน้อยเหลือเกินโอ้ยโจมตีเข้ามาไม่ได้โอเคเราเราสามารถ evolution ได้โอ้เอาการ์ดซ้ำกันวางทับกันมันก็จะ evolution โอ้เป็นขั้นสองเออเพิ่งรู้ปึ๊บตัวนี้วางตรงไหนได้บ้างไอ้ตัววางทับต้องวางทับเงี้ยโอเค evolution เรียบร้อยอย่างนี้อ่าจะเป็นตัวใหญ่อุ้ยต้องอุ้ยใส่ step เหมือนกันได้จริงแล้วก็อันนี้คืออะไรมีเวทด้วยราคาพลังของเรานี่ดูตรงไหนเนี่ยเราจะใช้วงใช้เวทอะไรเนี่ยอันนี้คือตัวเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเราเพิ่มให้ตัวนี้คิวให้อยู่ในคิวอ๋อมันต้องรอจบ run ก่อนแล้วถึงจะใช้ตะกี้นี้ใช่ไหมใช้การ์ดเออมันใช้ตาม run นะต้องรอหมดแต่ละ wave แต่ละ wave ไปอ่าตอนนี้เพิ่มให้ตัวนี้บ้างอ่าดูตัวเกมไม่ยากเล่นเล่นไม่ยากโอ้โห easy มากโอ้เราสามารถตัดต้นไม้ออกได้ด้วยเออโอ้นี่ไงสามารถตัดต้นไม้อืมทางนี้มันก็เพิ่มทางเดินให้พวกมันนะสิเราก็พึ่งมาขวางไว้ตรงนี้ก่อนนี่แล้วก็รอตัวนี้ไป combo กับตัวนี้แล้วก็ลงเยอะตัวนี้เดี๋ยวลงตัวไหนได้บ้างปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้เป็นขั้นสามโอเคอาจารย์เราก็อัปเกรดผึ้งเราต้องอัปเกรดผึ้งเป็นขั้นสองก่อนปุ๊บนี่เป็นขั้นสองแล้วก็ขั้นสองได้แค่ขั้นสองฮะแล้วก็เราสามารถเพิ่ม damage ให้ตัวไหนได้อีกนี่เลยเอาตัวหน้าสุดเลยเหมือนเดิมไอ้ส่วนตัวนี้อัปเกรดเป็นขั้นสองก่อน fireball นี่ตูมโอ้โหต้องคำนวณเวลาให้ดีเนี่ยไปรอคิวรอคิวเราจะอีโวไปขั้นสามเรียบร้อยตัวนี้โอเคดูเหมือนว่า tutorial ไม่ยากทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูของจริงกันบ้างฮะว่าเป็นยังไงโอ้โห เราต้องป้องกันกี่ครั้งวะนะกว่าจะไปถึงสุดเอาล่ะมันจะเป็นแนวแบบเออ ป้องกันฝันดีฝันร้ายแล้วก็แบบโอ้นี่คือการ์ดทั้งหมดที่เรามีใช่ไหมการ์ดไม้ก็จะ evolution เป็นตัวไม้อย่างนี้อันนี้ตาเดียวไซคอบตาเดียวแล้วก็มีแมงมุมมีหมาโอเคฮะโอเคได้เวลาเราบุกไปด้านแรกอะเออตรงนี้ต้องปลุกก่อนใช่ไหมเออเราใช้เป็นเซตตัวแดงดีกว่าใช้เป็นเซตแดงให้หมดโอเคเราลองเป็นแบบแถวหนึ่งให้หมดเลยนะฮะไปอันตัวแรกมานี่ดูเหมือนจะมีบอสตัวใหญ่ตัวหนึ่งด้วยโอ้โหอันนี้ slime jam เอาล่ะเดี๋ยวเราจะวางเจ้านี่ดักตรงข้างหน้านี้ก่อนเลยปึ๊บโอเค แล้วก็อารักน่านี่น่าจะช่วย slow ลงไปตรงนี้ฮะแล้วก็อารักน่าเอ่ออีกตัวหนึ่งเดี๋ยวยังผมเอาไอ้เจ้าตัวไม้มาช่วยก่อนดีกว่านี่ดักเป็น damage ที่สองโอเคตัวเริ่มลงมาฮะแมงมุมแมงมุมอัปเกรดยังไม่ได้ผมจะเอามา slow ไว้ตรงท้ายๆอีกสักตัวแล้วกันแถวนี้แถวนี้โอเคอุ้ยแต่ว่ามันโอ้โหมันถึกจังเลยอะเฮ้ยแล้วผมไม่ได้แมงมุมขั้นสองนี่แมงมุมขั้นสองมาแล้วรอก่อนรอก่อนโอ้โห damage มันเบาเหลือเกินตุ๊กตาไม้อุ้ยต่อไปมันมีตัวโอ้โหมาหลายตัวเหลือเกินอันนี้โจมตีศัตรูที่ใกล้ที่สุดด้วย damage ห้าสิบแล้วผมว่าผมเอาตัวมาวางเพิ่มดีกว่าฮะผมต้องช่วยกันทำ damage ให้มันมากขึ้นอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรหนอนโอ้โหไปอย่างเร็วเหลือเกินมันไปกันเร็วเหลือเกินนะดิมานี่หุ่นไม้ขั้นสองก่อนแล้วก็แมงมุมขั้นสองเอ้ยลูกน้องผมลงช้ามากเลยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วอย่างนี้แย่แล้วหุ่นไม้ขั้นสองเราต้องอัปเกรดฮะเราต้องอัปเกรดให้เร็วกว่านี้แมงมุมขั้นสองเราไปหมดยังนี่แมงมุมขั้นสองโจมตีรอดไหมอะโอ้รอดอยู่รอดอยู่มาอันต่อไปอันนี้เป็น teleport ผมจะ teleport พวกมันไปโอ้ยรอนานเกินโอ้ยรอนานเกินผมลงแมงมุมเพิ่มดีกว่าเออไม่ได้อะงั้นเราเสียรอบนึงคือเราจะลงการ์ดได้ทีละหนึ่งใบแค่นั้นเองนะซึ่งมันน้อยมากเลยนี่แมงมุมลงเพิ่มไปแม้ damage มันจะน้อยนิดแต่ก็โอ้โหนี่ทะลุบ้านไปกี่ตัวแล้วเนี่ยทะลุกันบ่อยเกินนะโอ้โห ข้างหน้านี่ damage ไม่ไหวจริงๆ damage มันเบามากเลยนะดูดิดู damage ผมดิปึ๊บปึ๊บปึ๊บล่วงอยู่ล่วงอยู่ได้อยู่เอาเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้พื้นที่หายมันโยกมาตรงนี้เราก็วางตรงนี้ได้อยู่ฮะเราวางดักพอได้อยู่ขั้นสองน้องผีน้องผีขั้นหนึ่งนี่ว่าผีขั้นหนึ่งลงไปก่อนปึ๊บปึ๊บปั๊บอุ้ยตัวสลามนี่คือมันถึกจังเลยอะเหลืออีกสามตัวผมจะแตกแล้วหรือเปล่าผมจะแตกแล้วไม่เอ้ยยังยังยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังมีเลือดอยู่ไม่มีไม่มีตัวไหนที่วางได้โอเคผมจะเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่เป็นขั้นสอง damage ตอนนี้อยู่ที่ประมาณโอ้โหดอกละสามเห็น damage แล้วท่อเห็น damage แล้วเป็นท่อท่อเอาละผมจะลงไปตรงนี้ปึ๊บเปี้ยงโอ้โหไม่โดนเลยไม่โดน damage เลยฮะแมงมุมขั้นสองไปโอ้โหกว่าจะอัปเกรดอะไรขึ้นแต่ละขั้นไหนดูโอ้โหตบไม่เข้าเลยดูโอ้โหสองหนึ่งสองหนึ่งมันจะถึกกันเกินพวกคุณเทิบนี่ผมเสริมผมเสริมเวทผมต้องเสริมเวทละผมไม่ได้แล้วจริงๆ damage มันน้อยนิดเกินเอาล่ะผมจะเสริมตัวเวทเข้าไปในอันนี้มี damage ด้วยเหรอคืออะไร damage ใส่ดอกไม้เหรออยากรู้อะเสริม damage โอ้ดอกไม้มันมี damage ด้วยนี่ว่าอันนี้มันเป็นของช่วยใน map เหรอไปยังโอ้โหขอลงเอ้ามันมีตัวแตกออกมาจากในตัวนั้นมันด้วยฉันจำไม่ไหวกับแกแล้วนะมารอคิวจังหวะนี้ทำได้แค่รอคิวโอ้พอเจ้าตัวใหญ่มันตายมันจะแตกเป็นไอ้นี่มาตัวเล็กๆโอ้โหนี่ผมเสียเปรียบนะเนี่ยอย่างนี้เนี่ยผมเสียเปรียบนะเนี่ยเราต้องดันให้มันเดินอ้อมมาอีกดีมากหลังจากนั้นผมก็จะ burst damage ให้กับหุ่นไม้แล้วกันไปแล้วก็ burst damage ต่ออีกฮะตอนนี้ damage ผมช่างน้อยนิดเหลือเกินโอ้โหจะแตกแล้ว เหลือเลือดเท่าไหร่วะเนี่ยบ้านเราเหลือเลือดเท่าไหร่เนี่ยมาดูมาดูเลือดบ้านตรงไหนเนี่ยเอาเอายังชนะได้เฉยเอาปลดล็อกอะไรขึ้นมาเนี่ยดอกไม้ evolution สามขั้นมาอ๋อนี่คือเลือดใช่ไหมเหลือยี่สิบเอ็ดตรงนี้ใช่ไหมยี่สิบเอ็ดเต็มห้าสิบนี่เราสามารถรับรางวัลเพิ่มได้ตรงนี้โอเค ปึ๊บรับเป็นเอิมดาบแล้วกันฮะโอเคตรงนี้รับของขวัญเรียบร้อยไปบนล่างเมื่อกี้เข็ดแล้วกับไอตัวนี้มันเป็น nightmare นี่มาเอาฝันร้ายที่เป็นแมงมุมดูบ้างโอเครอบนี้เป็นแมงมุมเพราะงั้นเราจะแมงมุมลงไปดักกันก่อนเลยมันเป็นแมงมุมขั้นสองนี่ว่ามันลงไม่ได้โอเคงั้นผมจะต้องเอาตัวตัวนี้ก่อนเลยอืมไปหุ่นไม้แล้วก็แมงมุมขั้นหนึ่งมาก่อนโอเคอันนี้อะไรอ่ะเอาน้องหมาน้องหมาน้องหมาไปเห่าดักไว้ลูกแล้วก็นี่เราลงเน้นเยอะๆไว้ก่อนเพราะถ้าตัวเราน้อยๆนี่เราจะเสียเปรียบมากฮะดักไปเลยเราต้องลงโอ้โห นี่ตัวแรกก็ทะลุไปแล้วเลยดูดิตัวแรกเดินชิวเข้าไปนู่นแล้วอะไวด้วยไปอย่างไวเลยโอเคเสียไปเหลือยี่สิบตัวที่มันจะหลุดเข้าไปได้เราจะอัปเกรดเป็นหมาขั้นสองฮะอุ้ยหมาสองกับหมาสามมาพร้อมกันอย่างนี้เราอาจจะลำบากต้องรอต้องรอโอเคหมาเลเวลสองแล้วแล้วก็หุ่นไม้เป็นเลเวลสองตาหน้ามันมีตัวผีอะไรลอยครับด้วยนะลอยอยู่ด้านบนฟ้านั่นนะโอเคเราจะอัปเกรดเจ้าแมงมุมเฮ้ยอัปเกรดไม่ได้นี่มันแมงมุมขั้นหนึ่งเพื่อนโอเคเราวางไปก่อนเฮ้ยใช้แมงมุมตีแมงมุมนี่ damage ไม่ค่อยหนักเลยฮะโอเคมาผมจะอัปเกรดแมงมุมขั้นสองแล้วฮะตอนนี้แต่น้องหมาเรารู้สึกว่าทำ damage ได้ดีนะถือว่าใช้ได้ damage ตอนนี้มันมีแค่แบบแปดต่อวิสูงสุดเองอะผมก็จะเพิ่ม burst damage ไปแล้วก็ลงน้องผีโอเคตรงนี้ผมจะตัดต้นไม้ออกหนึ่งต้นเพื่อที่จะบังคับให้มันมีที่ว่างอีกหนึ่งที่น้องผีลงไปแล้วแล้วก็นี่เลเวลสามหมาเลเวลสามรอบนี้เดือดแน่นอนนะหมาเลเวลสามของผม wave สี่เหลืออีกสิบสี่ สิบสามวิสอง สิบเอ็ดไหวอยู่มั้งเอ้ยไม่หลุดไม่หลุดถือว่าได้อยู่ได้อยู่นี่ไม่หลุดไม่หลุดเห็นไหมเริ่มโหดเริ่มโหดนี่เจอหมาเลเวลสามผมหน่อยเป็นไงแล้วก็ผมจะวางตุ๊กตาไม้เพิ่มแล้วกันทำไมมันหลุดกันไปง่ายเหลือเกินเลยนะข้างหลังอะอย่าปล่อยมันหลุดดิเพื่อนนี่ดีกว่าทำแมงมุมไปเลเวลสองดีกว่าฮะเปลี่ยนใจแล้วก็ตุ๊กตาไม้ข้างหน้ามีแล้วตัวใช่ไหมมาอัปเกรดหน่อยให้ damage มันเพิ่มหน่อยไปเอาอะไรเพิ่มดีตุ๊กตาไม้อีกไหมเอาตุ๊กตาไม้นี่แหละมาเพิ่มหน่อยแล้วก็ตรงนี้ต้นไม้ตัดไปฮะก็นี่ burn damage ไปเผามันให้หมดรู้สึกผีมันมีแค่เลเวลเดียวหรือเปล่าเนี่ยแล้วแอบรู้สึกว่าผีมันมีแค่เลเวลเดียวนะนี่ป่ะผีเลเวลสองก็ผีเลเวลหนึ่งอยู่ดีอะโอเคมาแล้วลงแมงมุมเลเวลสองก่อนฮะปึ๊บปึ๊บลงไปเผาไหม้เผาไหม้เพิ่มหน่อยดีมากจังหวะนี้รู้สึกว่าเริ่มทำได้ดีขึ้นนะเรารักษา damage ไปได้ดีผีมาดักคือพอเราเริ่มแบบอัปเกรดมาขั้นสองขั้นสามปุ๊บมันก็แบบเออเริ่มต่อสู้ได้ดีขึ้นนะ final wave แล้วมาแล้วรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายมีอะไรใส่เท่าไหร่ลงให้หมดลงให้หมดลงให้หมดเลยลงให้หมดเลยกงอัปเกรดลงให้หมดเลยไปหาแมงมุมแมงมุมอีก slow ไปให้สุดมันมีบอสปะเนี่ยนี่เผาไหม้ไปลงให้หมดหมดแล้วมีอะไรลงให้หมดอะ damage เท่าไหร่ สิบสองอยู่นะไอตัวไม้จริงๆก็ต่อยแรงนะสิบสองถึงยี่สิบสองอ่ะสุ่มๆอย่างไอตัวหมาติดคีทีนี้เจ็ดสิบสี่อยู่นะเอาเรื่องผ่านแบบ easy เลยแต่ผมว่าแมงมุมไม่ค่อยมีประโยชน์เลยฝั่งผมเนี่ยรอบนี้เราสามารถเลือกการ์ดเพิ่มได้ผมว่าการ์ดแล้วกันผมว่าการ์ดนี่จำเป็นจำเป็นในการต่อ combo มากๆตรงนี้มีการ trade ของได้เหรอ trade ทองเพื่อรับสิบ trade ยี่สิบเลือดเพื่อรับร้อยทองเอา trade เลือดไปดิโอ้ยผมมันสุดโหดอยู่แล้วเผื่อได้ใช้ตังค์นะตรงนี้ผมเพิ่มระยะการโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าถือว่าคุ้มค่าให้กับให้กับเอ่อหมาโจมตีสิบเองเหรอถ้าอันนี้โจมตีสิบเอ็ด เอ็ดกับสิบผมว่าเอาไม้ดีกว่าเพิ่มระยะโจมตีของไม้โอเคส่วนอันนี้ผมเพิ่มให้กับหมาแล้วกันด่านนี้เรามีเลือดอยู่ยี่สิบสี่เป็นด่านไม้เพราะงั้นอันดับแรกก็ต้องลงนี่ไปก่อนเลยแล้วก็ตัดต้นไม้ออกไปแล้วก็ลงน้องหมาน้องหมามันควรจะลงแบบนี้หรือเปล่าปึ๊บไหนมันไปทางไหนทางนี้โอเคน้องหมาลงไปลงแล้วก็น้องไม้ไปน้องไม้ลงตรงนี้ได้อยู่โอ้ยกัดหน่อยกัดหน่อยกัดหน่อยเอ้ยเดี๋ยวผมเอาดอกไม้ลงก่อนดีกว่าเอาไม่ได้ไม่ได้เลยปึ๊บไม่ได้เลยเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วหนึ่งตัวผมว่าน่าจะไหวอยู่นะนี่อัปเกรดแมงมุมไปเลเวลสองก่อนฮะยังไงยังไงต่อยังไงต่อน้องผีมาน้องผีลงไปก่อนเราก็ทำลายต้นไม้ตรงนี้หนึ่งต้นครับเดี๋ยวรอน้องผีเดินก่อนไปรอน้องผีเกิดก่อนปึ๊บยังไงต้นไม้เลเวลแรกๆก็อืมถึกอยู่นะเอาจริงตีแทบไม่เข้าเหมือนกันนะปึ๊บอัปเกรดหมาไปเลเวลสองจริงๆหมาแค่เลเวลสองนี่ก็โจมตีแรงแล้วนะเพราะว่าโจมตีไปเป็นสิบสี่ใช่ไหมเฮ้ยโจมตีไปเป็นเก้าแล้วก็ต้นไม้มาอัปเกรดต้นไม้ไปเลเวลสองก่อนแล้วก็อันนี้แมงมุมเลเวลหนึ่งใช่ไหมลงไปอีกแมงมุมแมงมุมก็ช่วยได้อยู่โจมตีไกลไม่ได้โจมตีเบานิดนึงแต่ก็พอได้อยู่ดอกละสามต่อเลือดไปเรื่อยๆแล้วกันนะโอ้โหมันมันอ้อมบนแล้วมันอ้อมบนผมจะต้องแมงมุมมันดันตรงนี้ไปก่อนมันออกด้านบนหมดเลยผมว่าตรงจุดเริ่มต้นนี่เพิ่มตัวได้แต่ไม้เราลงไม่ได้ตอนนี้ลงแมงมุมเพิ่มไปก่อนฮะตัวไม้เราหมดตอนนี้เราต้องเอาไม้ตัวเล็กมาตั้งก่อนไม่มีไม้ตัวเล็กตั้งไม้ตัวใหญ่ลงไม่ได้แต่หมามาก่อนไงอุ้ยแล้วมันโจมตีรอบทิศทางมากเลยนะเนี่ยจริงยืนขวางตรงกลางได้เลยนะยังไงยังไงเอ้ยเอาเรื่องหมามายังหมาหมามายังอีกกี่วิเจ็ดวิเจ็ดวิโอเคหมาลงแล้วดอกไม้อุ้ยดอกไม้ต้องลงเลเวลหนึ่งก่อนนี่แล้วผมดักดักตรงนี้เลยนี่ดอกไม้มาไฮโดรของเราจะโจมตีแรงไหมไม่รู้แต่ว่าอืม เจ้าผีของเราในโจมตีแค่หนึ่งเองนะจริงๆน้อยมากเลยนะแต่ก็เติมเติมไปให้ damage มันแน่นๆเข้าไว้ damage แต่ละตัวนี่น้อยนิดกันเหลือเกินมาไม้เพื่อนไม้ไม้ลงมาเติมหน่อยยังไงตรงนี้ต่อเอาไม้มาอีกตัวนี่เอาไม้มาดักอีกตัวหนึ่งแล้วก็เอาไม้ลงไปอีกเอาชีวิตนี้มีแต่ไม้แล้วเพิ่มแมงมุมเลเวลสองนี่เลยนี่เลยดักหน้าดักหน้าดีฮะดีดีช่วยช่วยกันดักมันไว้หน่อยลูกไม้เลเวลสองไปตอนนี้แถวเริ่มโต แมงมุมเลเวลสองไปอีกเราต้องเติมทีมหนักๆครับตอนนี้ damage ถือว่าโอเคผมว่า speed ไปเลยดีกว่านี่ผมว่ามันจะได้เร็วๆเออจริงๆมันกด speed ได้นะแต่เราลืมกดไงผมว่าอันนี้อันนี้น่าจะเอาออกได้ปุ๊บแล้วก็วางเจ้าแมงมุมไปตรงนี้ปุ๊บแมงมุมลายตัวนั้นไอ้นี่ไงต้นไม้เลเวลสองมาต้นไม้เลเวลสองแล้วผมตีเร็วขึ้นนะตอนนี้เรียกว่าไม่มีเวลาให้คำนวณกันแล้วทีเดียวโอเคผ่านมาดูกันว่ามี reward อะไรบ้างเอ่อ select พืชเหรอพืชเอามาเพิ่มอีกอันหนึ่ง damage สูงสุดมันก็แค่ห้าเองอะมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอะงั้นผมจะ reroll ไปเลยนี่เออน้องหมาแมงมุมมีขั้นสามด้วยเหรอเฮ้ยแมงมุมขั้นสามน่าสนใจผมว่าแมงมุมขั้นสามแล้วกันนะเพราะเราตอนนี้เรามีแค่ขั้นสองนะทำไมข้างหลังแถวมันโอ้ยเป็นกิโลเลยเอาตัวนี้ได้ของฟรีเลิกดาบเหมือนเดิมอะแล้วก็เราได้เป็นด่าน golem อีกแล้วสวัสดีเจ้า golem slime time มันเป็น golem slime นะประเด็นอะเฮ้ยลงไม่ได้ทักตัวเลยเดี๋ยวผมดักก่อนเลยตรงแรกตรงนี้ก่อนปึ๊บตัดต้นไม้แล้วก็วางเป็นเลเวลสองไปแล้วก็แมงมุมเลเวลสองไม่เอาไม่ได้ลงไม้ไปก่อนแมงมุมลงมาเพิ่มตรงนี้โอ้ยหลุดไปไกลโอ้โหมาตาแรกก็หลุดไปไกลซะแล้วไม่เป็นไรตัวแรกผมจะปล่อยมันไปก่อนเพราะผมก็ไม่ค่อยมีทางเลือกเท่าไหร่นะแล้วก็จะลงเจ้าต้นไม้ไปตรงนี้โอ้โหไม่ตายเลยเพื่อนเอ้ยผมผมแพ้ slime ผมแพ้ทาง slime จริงๆไม่ไหวนะน้องหมาเอาน้องหมาลงตรงนี้ไม่ได้ตั้งแต่ต้นไม้ก่อนต้นไม้แล้วลงน้องหมาตรงนี้เอ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยติดคิวอีกโอ้โหแตกเรียบร้อยแตกแตกอ๋อเราสามารถเอาแต้มที่เราไปเก็บไอ้แต้มม่วงๆตัวนี้มาอัปเกรดเพิ่มได้ว่าเออจะอัปเกรดอะไรนะตรงนี้มันมีให้อัปเกรดแค่ตรงนี้โอ้โหเป็น skill ใช่ไหมดูเหมือนว่าจะเป็นแบบเพิ่มความแม่นเพิ่ม damage โอ้โหแจ๋วเลยฮะประมาณนี้เอาไว้เจอกันใหม่ฮะ part ถัดไปลางานทุกคน